วันนั้นยกยกตู้คอนเทนเนอร์ เครนงอเอ้ยทำไมมันหนักจังอะ
อ๋อเข้าใจละ
ผมนึกว่าตู้เปล่า
เข้าใจละ สวัสดีครับเงียบเลยเป็นไงชัดไม่ชัด ดีขึ้นแล้วค่ะดูได้แล้วเอาอยู่ที่เคียง
พี่นุ้ยรถพี่
ตรงนี้ชัดตรงนี้ก่อนตากแดด
อ๋อตรงนี้ชัด
ตากแดดก็ไม่เป็นไร ข้างหลังทำอะไรกัน
เนี่ย ย้ายเหล็กออกจากตู้คอนเทนเนอร์นะครับ เพื่อที่จะทำหลังคาตรงนี้ทำหลังคาคุม นะทำหลังคาบริเวณนี้นะ
มากเลยขอบคุณครับสวัสดีพี่สวัสดีสวัสดีครับสวัสดีทุกคนเอาไปแล้วเหรอนี่แหละเอาละโยเข้ามาดูกันหน่อย
หลังคาคุมทั้งหมดเลย
ช่องหมอปลาตอนนี้ พักร้อนมา ใช่ครับพี่โย ตอนนี้เริ่มเริ่มพูดดีขึ้น
อืมพี่ซัน พี่ซันพี่ศักดิ์พี่เปียกอ่านี่ พี่วันนี่พี่อ้น อ่าน้องรักไปช่วยงานเขาหน่อยไป ไปหาช่วยงานเขาหน่อยไปตรงนู้น หืม
อ๋อใช่เหรออ๋อโบ๊ทเหรอที่จะสอน ต้องคุยหน่อยนึง โอ้ยจะยืนพักแบบเท่ๆโอ้โห ยืนเท่จังเลยโบ๊ทไม่เป็นไร ให้ลงมาให้กำลังใจก็พอแล้ว สวัสดีครับ สวัสดีตอนเช้าอ๋อเล่สวัสดีครับ บาย
ป้าน้องรัก
ครับผมก็ของที่ของที่นะ สวัสดีครับ สวัสดีทุกคน morning อีกทีนึง
<laughs> Morning สายสายเก้าโมงกว่าแล้ว
เก้าโมงกว่าแล้วนึกยัง morning เลย
เก้าโมงนิดนิดตอนนี้ กินข้าวเสร็จทำงานเลย
อ๋อเราให้พักแป๊บนึง
เออพักแป๊บนึง
ให้ให้ relax แป๊บนึงเราถือว่าขึ้นไปงานข้างบนแล้วเราก็เอาแล้วนะครับนะแล้วก็เรียกลงกันลงมา เอานี่พี่ตอบสองจอเหรอเนี่ย
ไปอันนี้อันนี้อัดวิดีโอ
อะไรนะอะไรนะอะไรนะสี่โลมาโอนสองร้อย เดี๋ยวเดี๋ยวให้อยู่กับโยก่อน ให้อยู่กับโยก่อนอย่าลืมนะโอนสองร้อย
อ่ายกหินยกหิน
ทักทายตอนสายๆสวัสดีทุกคนตอนสายๆแล้วกันนะ
อือหือยกนี้น่าจะได้กล้ามแขนเอาฟังหน่อยจะไปยกหน่อยไหม
เก็บไว้พี่
<laughs>
อ่ะแอดแหลม มา
ผมจะไปยกหินหน่อยพี่อันนี้ผมตั้งไว้
อ่าเดี๋ยวพี่ดูให้
ผมจะ อยากยกหิน
เหรออยากเจ้าหญิงอ่ะครับตอนนี้แอดแหลมเริ่มแบบอยู่ไม่ได้ฮะไม่รู้ว่าด้วยสาเหตุอะไรอยู่ไม่ได้ต้องช่วย เป็นหินเป็นหินวันนี้ทำอะไรกันก็คือวันนี้เริ่มจะเริ่มทำหลังคาตู้คอนเทนเนอร์ครับผม ตู้คอนเทนเนอร์เป็นตู้ที่เราเอามาจากระนอง อยู่ แอดแหลมพันสี่ อุ้ยแอดแหลมพันสี่เฮ้ย ตายตายตายแอดแหลมเกิน พี่โยป่วยจากไข้วัคซีน อ๋อเออยังไม่รู้เลยแต่ยังไม่เห็นเลยนะ ไข้ขึ้น โอเคครับเป็นตามนั้นครับพี่โยไข้ขึ้นครับไม่สบายนะ ช่วยครับบาสก็ช่วยครับบาสสองร้อยก็ช่วยนะครับผมอ๋อ แหลมพันสี่บาสสองร้อย <laughs> เออน่ารักดีเออเออเรียกกันตามนี้ เอ้ยยายบอกรักแอคแหลมเหรอ ไม่เอาอ่ะ สวัสดีครับทุกคน สวัสดีครับ ครับก็ ช่วยฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับเราประเดิมจากวันนี้เลย พี่วิรันบอก อ๋อบอกครับผม อ๋อบอกก็ก็บอกให้ช่วยกันยกอะเข้าที่ทำได้ใครทำไม่ได้ก็ยืนให้กำลังใจกันไป
อืม
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรคนทำก็เยอะ
ใบเตย
คนทำก็คนทำก็เยอะ
หมด
แต่จริงๆเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวถึงเวลาจริงๆอ่ะในเรื่องของการเทคนิคแล้วนี่ตอนนี้เราใช้แค่ขนของ ในเรื่องของเทคนิคในเรื่องของการของก็ต่าง
อืม อันนี้เป็นภาพ
ก็เฉพาะคนที่มีความรู้
การ ย้ายของออกจากตู้คอนเทนเนอร์นะฮะมีทั้งเหล็กมีหิน
เรียกขยันขยันตลอดจริงๆทุกคนเราช่วยกันนะ เขาก็ช่วยกัน
นะก็ช่วยๆกัน
ครับแล้วขอบคุณนะครับจะทำอะไรครับ